ให้เรา สร้างความคล้ายคลึง กับคู่กรณีหรือพยายามหาจุดร่วมกับแฟนของคุณครับ ยกตัวอย่างครับแฟนของคุณเนี่ยอาจจะชอบฟุตบอล คุณต้องใช้คำนี้ครับว่าเฮ้ย ชอบทีมนี้เหมือนกันเหรอ อย่าบอกว่าชอบเหมือนกันเลยนะแต่ถามว่าชอบเหมือนกันเหรอ คือเรากำลังโยนคำถามลงไปในใจของเขา ในขณะที่เราโยนคำถามลงไปเนี่ย เขาก็รู้สึกได้ว่าเหมือนกัน มีการทดลองครับ จากนักขาย คนที่อยู่ๆเจอลูกค้าแล้วก็ขายเลยคุณพี่ครับวันนี้ฉันมาขายประกันค่ะแล้วก็ไอ้เนี้ยเล่มเนี้ยนะครับมันมีการคุ้มครองทุนประกัน1 2 3 4ถ้าคุณพี่เจ็บไข้ไม่สบายต่างๆพวกนี้มันจะมีทุนประกัน1 2 3 4ปรากฏว่าใน100คน ขายได้ไม่ถึง 50% คือขายได้น้อยมากเจอหน้าแล้วก็เปิดการขาย แต่อีกกลุ่มหนึ่งครับเขามีการทดลองครับ ให้กลุ่มนี้เวลาคุยกับลูกค้าเนี่ยอย่าเพิ่งไปขายครับแต่หาจุดร่วมกับลูกค้าก่อนการทดลองนี้พบว่าเซลล์สามารถขายลูกค้าได้มากกว่า 90% มากกว่า 90% สาเหตุมันเป็นเพราะว่าสมองมนุษย์จะรู้สึกว่าถ้าใครเป็นมิตรหรือใครที่มีจุดร่วมในลักษณะเดียวกัน จะต้องสนับสนุนกัน และจะไม่สามารถคิดลบ กับพวกเดียวกันได้ เพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณอยากให้ใครผูกพันคุณ ในระดับลึก คุณต้องพยายามตอกย้ำว่าเอ้ยคุณชอบดาราคนนี้ เหมือนกันเหรอ เอ้ยคุณชอบที่เที่ยวอันนี้เหมือนกันเหรอ เอาคุณชอบเสื้อผ้าแบรนด์นี้เหมือนกันเหรอ คุณชอบทีมนี้เหมือนกันเหรอดูหนังเรื่องนี้เหมือนกันเหรอ อะไรก็ตามแต่ครับที่ตอกย้ำเหมือนกันเหรอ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  หรือ จะมีอีกเทคนิคหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นงานวิจัยจาก My Journal คือ ถ้าคุณไม่รู้ว่าเขาชอบอะไร ก็ให้สืบว่าเขาเกลียดอะไร เช่นเขาอาจจะเกลียดนาย A คุณก็แค่พูดแค่นี้ว่าอ้าวคุณก็ไม่ชอบนาย A เหมือนกันเหรอ คุณรู้ไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มนุษย์รู้สึกว่ามีคนคนหนึ่งชอบอะไรเหมือนกับเรา เราจะรู้สึกผูกพัน และถ้ามนุษย์รู้สึกว่า มีคนคนหนึ่งเกลียดอะไรเหมือนกับเรา เราก็จะรู้สึกผูกพัน คุณรู้ไหมครับการที่คนจะผูกพันเราไม่ใช่คุณไปเปซื้อบ้านซื้อรถทรัพย์สินสริงคารให้กับเขา แต่มันคือการ ตีกรอบสมองของเขาให้คิดว่าฉัน คือพวกเดียวกันกับคุณฉันเป็นมิตร กับคุณ ฉันเหมือนคุณ แต่คู่รักที่อีกฝ่ายไม่ ไม่ผูกพันกันเลยครับ คือเรากำลังจะบอกว่าคุณกับฉันคิดกันคนละเรื่องนะครับ โง่คุณอะไปสั่งของคนนั้นมันหลอกคุณใช่ไหมล่ะเห็นไหมไอ้คนคนนี้มันไม่ได้หลอกคุณไม่สั่งตามฉันนี่เห็นไหมเวลาซื้อของคุณต้องดูรีวิวที่คุณนะไม่เคยดูเลยนะครับหรือเนี่ยพ่อของคุณก็เป็นแบบนั้นแม่ของคุณก็เป็นแบบนั้นไม่เหมือนพ่อกับฉันพ่อของฉันแม่ของฉันเนี่ยยังกับเทวดานะครับเพราะงั้นเนี่ย พ่อของคุณแม่ของคุณเนี่ยฉันรู้สึกว่าเนี่ยไม่เคยยุติธรรมเลยไม่เหมือนพ่อแม่ของฉันคือมันมีการแบ่งแยก ถ้าแบ่งแยกคืออะไร คือศัตรูครับ เห็นไหมคนก็ไม่ผูกพันครับ
เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ